สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เรามาดูด้านนี้ครับดูด้านหลังของรูปหัวใจครับเนี้ยมองด้านนี้รูปหัวใจก็ เริ่มเป็นรูปหัวเป็นรูปเป็นร่างหัวใจขึ้นมาแล้วครับเนาะ หัวใจซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาครับยังไม่ทะลุเข้าหากันครับ เนี่ยยืนมุมนี้ก็จะเห็นว่าเป็นบ่อ อ่า รูปทรงเริ่มออกเป็นรูปหัวใจแล้วครับเนี่ย พวกเราใจร้อนครับอยากเห็นบ่อที่สำเร็จลุล่วงไปครับเลยก็เลยทำให้อึดอัดครับเลยก็เลยว่ามาดูนี่ฮะให้เห็นการทำงานทุกขั้นตอนครับด้านหน้าด้านหลังลงเจาะปุงกีแรกจนปุงกีสุดท้ายว่า อ่าการทำรูปหัวใจนี่ยากง่ายขนาดไหนฮะ ที่จริงเป็นเรื่องยี่ยากครับการขุดบ่อแค่ความมวลดินแค่เก้าร้อยคิวหรือพันคิวเนี่ย ขุดวันเดียวก็จบครับ แต่การทำโคกหนองนานี่เป็นการงานที่ต้องปั้นต้องใช้ทักษะในการขุดครับ ยืนรถให้เป็นดึงดินให้เป็นครับ แล้วก็มีจินตนาการในหัวครับ มีความคิด นะฮะของเขาคนขับครับไม่ได้ว่าผมครับผมคิดได้หมดนะครับรูปเสือรูปช้าง เราคิดได้ครับแต่ว่าเราทำไม่ได้ครับ คนที่ทำได้คือคนขับครับ เนี่ย เขามีจินตนาการในการที่ ออกแบบออกมาครับ เขามีจินตนาการของเขาครับผม นะ ให้ชมรถทำงานครับเนาะ ให้ชมฝีมือเจ้าเหลียวครับ การจัดการ การขุดรูปหัวใจครับผมเรามาดูเมื่อกี้ดูด้านหน้าไปสองคลิปแล้วครับ ตอนนี้มาดูด้านข้างของรถครับผม ด้านข้างของหัวใจครับว่า เขาขุดยังไงถึงได้ออกมาสวยอย่างนี้ฮะทักษะการขุดเขามีฝีมือการขุดยังไงฮะเขาถึงออกมาเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ครับผม บางที หลายๆ ท่านที่ทำ YouTube เขาไม่ได้เห็นภาพการการขุดแบบนี้ครับไม่เห็นเรื่องของ อ่า วิธีการขุดครับก็อาจจะหวงวิชาหรือว่าหวงอะไรไว้แต่พวกเราไม่ครับพวกเรานี่คือ สามารถที่จะบอกได้หมดครับเพราะว่าผมขุดได้เป็นครับ ใครดูเป็นก็ขุดเอาครับผมนะเผื่อน้องๆครับที่จะฝึกหัดขับรถแมคโครที่จะทำโคกหนองนาครับเข้ามาชมก็นี่ฮะเป็นความรู้ กับการวิธีการยืนรถครับเนาะให้ดูครับเนาะศึกษาเอาใน YouTube นี่แหละครับ ผมก็ไม่ขับไม่เป็นครับและไม่คิดจะขับด้วยครับ สามารถที่จะออกแบบอธิบายเรื่องของรูปแบบของได้หมดครับแต่ว่าไม่คิดที่จะขับรถและไม่คิดที่จะ เรียนรู้ที่จะขับครับเพราะว่าเราไม่มีทักษะพอที่จะไปนั่งขับรถเหมือนเขาครับอันนี้พูดตรงๆฮะ ไม่ใช่ว่าเราไม่รักอาชีพของเราเรารักมากครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปขับตรงนั้นได้ก็เลยขออนุญาตไม่หัดดีกว่าไม่ลองดีกว่า อยู่อย่างนี้ฮะ พูดเหมือนคนเป็นครับแต่มันไม่เป็นเนี่ยเนี่ย ใบมีดเริ่มคมแล้วฮะดูฮะ ใบมีดเริ่มคมแล้ว ใช้งานแค่ บ่อนี้ครับบ่อนี้ก็ คมแล้วครับผมเพราะว่าต้องใช้ ปาดดินตลอดเวลาครับ ผมว่าถ้าเราทำออกมาได้ดีใครๆก็อยากให้เราทำครับผมเนาะการทำงานแบบนี้ คนมีตังค์เยอะแยะครับบางทีเขาเห็นว่าเราทำได้สวยใครๆก็ต้องการคนขุดมืออาชีพคนขุดที่มีประสบการณ์ในการขุดครับ ยกตัวอย่างครับอย่างเสี่ยเสมรถขุดนะครับเป็นรุ่นพี่ครับแล้วก็นี่ฮะประสบการณ์อ่านเกมออกครับแล้วก็ฝีมือสุดยอดครับเป็นวุฒิขั้นเทพครับทำงานโคกหนองนาครับมีคิวยาวถึงปีหกห้าหกหกหกเจ็ดนี่แหละฮะ ทำรับทำทั่วภาคอีสานครับทำไม่หยุดไม่หย่อนครับงานก็เยอะจริงๆครับ พวกเราก็ยังถือว่า เรื่องของประสบการณ์ในการคิด ออกแบบยังยัง เทียบชั้นท่านไม่ได้หรอกครับเนาะพวกเราก็ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ครับเป็นไอดอลแล้วกันเนาะ ไม่เคยถือว่าเป็นอะไรเป็นครูบาอาจารย์เดียวผมก็ต้องการอย่างนั้นมากกว่า ดินติดปุ้งกีครับ แต่เลี้ยวเนี่ยจะไม่กระตุกปุ้งกีจะไม่สลัดปุ้งกีฮะ เอา ดินออกจากปุ้งกีโดยวิธีที่เขาคิดนี่ฮะแบบนี้ฮะ โอ้โหเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับนับถือน้ำใจเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ กับการรักรถรักอาชีพตัวเองรักถนอมอ่าเครื่องมือของตัวเองครับเนี่ย นี่ฮะ ออกเหมือนกันครับอย่างนี้ก็ออกเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่ออก อ่ะ กระตึ๊บประมาณนิดนึงครับขึ้นมาหน่อย ไม่รู้เขาจะทำอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะเราไม่เป็น อืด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 โอ้โหดินเหนียวแล้วฮะ มาให้น้องดูก่อนว่าหัวใจน้องสวยหรือยังเนาะ จะแต่งตรงไหนเพิ่มเติมก็ เมื่อกี้คุยกับน้องว่าเผื่อว่าหัวใจเราจะแหลมไปไหม ดึงเพิ่มไหมให้น้องมาดูว่าใช่ไหมผมก็พูดไปงั้นแหละครับว่า ต้องเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะ ให้เขาดูครับ อืม อ๋อคือการเปิดดินลงไปด้านล่างครับดันดินดันน้ำลงไปด้านล่างให้หมดครับ เพื่อที่จะลงไปเจาะใหม่ครับเนี่ย อืม ทักษะคนขับครับมันลอกเลียนแบบกันไม่ได้แล้วก็เรื่องของทักษะความคิดความอ่านในการบริหารจัดการ การขุดของพวกเขาเนี่ยคือ ติดตัวพวกเขาแล้วก็ เป็น ความรู้เป็นความสามารถของเขาเองครับการขุดโคกหนองนาโมเดล อยู่กันอย่างนี้มีอนาคตไกลครับน้องๆมีอนาคตไกลครับอนาคตโอกาสมีเยอะแยะมากมายครับ ต่อไปอาจสี่ห้าปีข้างหน้าจะได้เป็นเถ้าแก่ตัวเองครับนี่ ผมทำโคกหนองนาก็ใช่ว่าผมเก่งครับ ผมก็ปรึกษาน้องๆครับปรึกษาทีมงานปรึกษาอาจารย์เหลียวอาจารย์ปีในการโยนดินวางดินครับผมไม่ ไม่ได้ว่าผมรู้แล้วต้องสั่งน้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเรา ช่วยกันแชร์ครับเนาะใครมีความคิดยังไงก็ว่ากันไปเรื่องจริงครับผมผมไม่ซีเรียสเนาะให้น้องๆออกความคิดเห็นได้เลย ว่าออกมากดอย่างนี้ได้ไหมเนาะ ทำอย่างนี้ออกมาสวยไหมนี่ฮะเลขแปดจะทำยังไงก่อนครับเราทำไม่เป็นเนาะ ง่ายง่ายง่ายโอ้โหลื่นครับ โอ้ <laughs> ดูฮะดิน อ่าเป็นดินเหนียวครับ ต้องเปิดดินมาก่อนครับผมเปิดดินเพื่อที่จะให้ยืนก่อนครับ อ่าเปิดดินมาก่อน อ่า เพื่อที่จะให้ยืนได้ครับผม ให้ดูตรงนี้ครับนะว่ารูปหัวใจของเราเริ่ม เริ่มใกล้สำเร็จรูปแล้วครับเริ่มใกล้จะจบละ อันนี้ ช่วงเที่ยงนี่จบแน่นอนครับ กับทีมงาน เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ control โดยเหลียว จะเอาตังค์ให้น้องกิน โอ้ยอะไรกันนี่ ก๋วยเตี๋ยว ตอนเที่ยงไม่ต้องกินข้าวครับกินก๋วยเตี๋ยวเอา เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศในการกินนะครับ จะได้ไม่จำเจ ไม่ใช่ว่าซื้ออะไรให้กินก็จะกินเนาะ ให้น้องๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับเพื่อได้เห็น บรรยากาศในหมู่บ้านมั่งครับ อยู่ในท้องไร่ท้องนา จะได้ไม่เครียด เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยง ไปกินก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมั่งไปกินแต่ข้าวไวหลายมันเบื่อ เข้าถุงเออสวยแล้วนี่ สุดยอดครับเนี่ย พอเหลียวเดี๋ยวพี่จะไปนั่นก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำมันมาให้ เอาตังค์ให้น้อง กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวแกงพอแกงถุงทุกวัน ก็ซ้ำๆซากๆครับเนาะ หาอะไรที่มีรสชาติหน่อย นี่ฮะ อ๋อทำทางยืนครับเพราะว่า มันมันชันเกินไป นี่แหละครับคือทักษะในการทำงานครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะบรรจงทำได้เพราะว่า ยิ่งทำเป็นที่แคบมากยิ่งขุดลำบากครับยิ่งแคบยิ่งลำบากครับการ โคกหนองนายิ่งรูปแบบยิ่ง อยากได้หัวใจอยากได้ตับอยากได้ม้ามก็ยิ่งจะลำบากครับผม รูปแบบของตับยากกว่านี้ครับนี่หัวใจขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวจะทำลำไส้ครับผมลำไส้ก็คือคลองไส้ไก่ครับเนาะ พวกเราจะทำลำไส้ลำไส้ลำทำไส้ครับผมมีหมดครับ แปลงนี้มีทั้งเลขแปดมีทั้งหัวใจมีทั้งคลองไส้ไก่ที่ ออกมาสวยงามแน่นอนยังไม่ทำนะครับเนาะคุยว่าสวยแล้วแต่ผมคิดว่าผมออกแบบมาสวยงามครับ ออกแบบกันโดย ทีมงานพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลครับผม โอ้โหนี่ฮะ สุดยอดครับผม ไอ้ว่าที่ขุดง่ายๆไม่ขุดอยากขุดยากๆครับเนาะ ไอ้ที่หมูหมูไม่ทำครับ อยากทำงานกระดูกกันครับไม่ทราบเหมือนกันครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับคนเนาะ บางคนว่าบ่ออะไรก็มีน้ำเหมือนกันสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมีน้ำเหมือนกันแต่พวกเราก็มองถึงเรื่องของความรู้สึกกันเนาะ เนี่ยคิดไปครับอย่าว่ากันครับบางคนชอบแบบนั้นแบบนี้ไม่เหมือนกันเนาะ พวกเราชอบไม่เหมือนกันอย่างอาหารนี่ชอบไม่เหมือนกันเลย บางคนผัวบอกว่านี่อร่อยอยากกินอันนี้แต่เมียไม่ชอบ เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้ก็รูปร่างของหัวใจเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วครับผมเริ่มดูดีเริ่มใกล้ใกล้กับเป็นความจริงแล้วหัวใจของเราเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ